สวัสดีครับเพื่อนๆและ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาช่วง ดึกแล้วนะครับ ประมาณเกือบ5 ทุ่มนะครับ ก็จะได้เอาสูตรใหม่10ล่างนะครับ มาให้ลุ้นไม้เป็นแนวทางกันนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามา 6 งวดนะครับ หรือว่าสถิติเขานะครับ เข้ามา 6 งวดนะครับ ก็ จะมาให้ FC หรือว่าท่านผู้ชม มาให้เป็นข้อมูลหรือว่าเป็นแนวทางให้นะครับ สูตรใหม่10ล่างนะครับ ก็ได้มาก็มาให้เป็นแนวทาง กับเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมเลยนะครับ สูตรนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้แค่3ตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ได้แค่3ตัวนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองเอาไปติดดูได้นะครับ ท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ ได้มาก็เอามาเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชม หรือว่า FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบตัวเลขเหมือนกันนะครับ ก็ลองมาดูครับว่าสูตรนี้เริ่มเข้ามานะครับ เริ่มเข้ามา ผล2ตัวก็ออกอยู่ที่46นะครับ ตามสูตรก็ได้914นะครับ ผล2ตัวก็ออกอยู่ที่46นะครับ ภายในงวดนี้เลข4ก็มาติดอยู่ที่ หลัก10ล่างนะครับงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบ ลองเก็บข้อมูลไว้ได้นะครับ หรือว่า ตำแหน่งคิดสูตรนะครับ ก็เอาไป เป็นข้อมูลได้นะครับเผื่อ ได้ทำหรือว่าได้คิดด้วยตัวเองนะครับ ว่าที่ผมทำนี้จะมีโอกาสเข้าเหมือนที่ผมทำหรือเปล่านะครับ ให้ท่านผู้ชมรอไปติดหรือว่าเป็นข้อมูลดูนะครับ แคปสูตรไว้นะครับ ก็เรามาดูครับ งวดที่2นะครับ งวดที่2ก็จะได้792นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่28นะครับ เลข2ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับภายในงวดนี้นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่2นะครับท่านผู้ชม ผ่านเป็นงวดที่2นะครับ ผลลัพธ์ออกอยู่ที่28ก็เลข2ก็ มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับ แล้วถัดมานะครับ ถัด มาก็ได้469นะครับ ผล2ตัวก็ออกอยู่ที่94นะครับ งวดนี้มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยนะครับ มา2ตัวนะครับ ภายใน3ตัวนี้มา2ตัวนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข9นะครับ เป็นหลัก10นะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่3นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้ 3 5 8 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 37 นะครับ เลข 3 ก็มาติดอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 4 นะครับท่านผู้ชมนะครับ 3 ตัวมา 1 ตัว ส่วนมากจะมาเป็นหลัก 10 นะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาได้ 3 5 8 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 59 งวดนี้นะครับ ก็เลข 5 มาติดอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวดที่ 5 นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้ 803 นะครับ ผล 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 00 งวดนี้มาเบิ้ลนะครับ 00 มา 2 ตัวเลย ทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่ 6 นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะ 6 งวดรวดนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชม เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องไทยพารวยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆหรือว่ามีตัวเลขใหม่ๆก็จะมาแจ้งเตือน หรือว่ามาเป็นแนวทางให้กับ ท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าเป็นข้อมูลนะครับ เก็บไว้นะครับ เรามาดูครับสูตรใหม่10ล่าง 6 งวดรวดนะครับ ก็ยังไม่หลุดเลยนะครับ ว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ งวดนี้จะได้ตัวไหนกัน ก่อนอื่นก็มา ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นบางงวดก็หลุดเป็นบางงวด ตัวเลขเดินหน้าก็จะเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับ สูตรใหม่10ล่างนะครับ เดินเข้ามาประมาณ6งวดรวดนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ แล้วงวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ เป็นงวดที่7จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ สูตรทุกสูตรเราก็ทำย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังก็เข้าทุกงวดนะครับ แต่ว่าเดินหน้าจะมีโอกาส เดินหน้าเข้า ตามกองสลากที่เขาออกตัวเลขหรือเปล่านะครับ ก็ลองมาคิดมาชมกันนะครับว่าสูตรนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่10ล่างนะครับ3ตัวมา1ตัวเป็น10ล่างนะครับ เรามาชมกันเลยครับว่าผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ มาลุ้นชมพร้อมๆกันเลยครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งหลักแสนใช่ไหมครับ หลักแสนก็คือเลข4นะครับ ก็ จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้ทุกๆครั้งนะครับ ทุกๆงวดนะครับ ว่างวดนี้จะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ก็ มาลุ้นพร้อมกันงวดวันที่1พฤศจิกายน67นี้นะครับ ว่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ก็หลักแสนบวกกัน1ครั้งนะครับ10ล่างบวกกัน2ครั้งนะครับหน่วยล่างก็บวกกัน1ครั้งนะครับ แล้วก็หน้าครั้งที่2นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2ครับก็บวก กัน1ครั้งนะครับหลักหน่วยนะครับ หน้าครั้งที่2นะครับเห็นไหมครับ ผมจะวาง แบบนี้นะครับหน้าค2นะครับนค2ก็คือหน้าครั้งที่2นะครับ ก็มาบวกพร้อมกันเลยนะครับว่าจะใช้ ตำแหน่งนี้เหมือนกันนะครับมาบวกว่า จะได้เด่นตัวไหนกันบ้างนะครับ สูตรนี้ได้3ตัวมา1ตัวเป็นหลัก10นะครับ ก็ลองมาดูครับว่า จะได้เด่นตัวไหนกันมาบวก คิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ4บวก0ก็ได้4นะครับ4บวก0ก็ได้0นะครับไปได้4นะครับ4บวก0ก็ได้4นะครับ4บวก1ก็คือได้5นะครับ เดี๋ยวผมทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ4บวก0ก็ได้4นะครับ4บวก0ก็ได้4นะครับ4บวก0ก็ได้4นะครับ4บวก1ก็จะได้5นะครับก็ลงท้ายด้วยเลข5นะครับก็คือว่าได้เด่นนะครับ ตัวแรกก็คือเลข5นะครับท่านผู้ชม5ก็บวก2คงที่นะครับเห็นไหมครับ5บวก2คงที่ก็จะได้7นะครับ7บวก3นะครับ7บวก3คงที่ก็จะได้10ก็ใช้หลักหน่วยมาเป็นตัวเด่นตัวที่3นะครับก็คือเลข0นะครับท่านผู้ชม ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้เด่น570นะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมาได้803ก็มาเลข0ใช่ไหมครับ งวดนี้ก็จะได้เด่น570เลข0จะ เดินมาอีกหรือเปล่านะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออกเบิ้ลนะครับ00ใช่ไหมครับ งวดนี้จะมีเลข0ติดมาอีกหรือเปล่านะครับภายใน3ตัวนี้ก็จะมี570นะครับได้เด่นนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะได้5ใช่ไหมครับเป็นตัวเด่นตัวแรก แล้วก็7แล้วก็0นะครับ ก็ลองมาติดตามหรือว่ามาลุ้นกันพร้อมกันนะครับงวดวันที่1พฤศจิกายน67นี้นะครับ ก็เด่นก็ได้570นะครับว่าจะ มีตัวไหนที่จะมาเป็น ตัวเด่นมาเข้าเป็นหลักสิบภายในงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับระหว่าง570จะมีตัวไหนมานะครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ถ้าชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อื่นใดก็ ฝากอีกทีนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กด แชร์ไว้ให้นะครับเพื่อจะได้มี แพลตฟอร์มอื่นๆก็ จะมีท่านผู้ชมได้เห็นได้ติดตามนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านครับ